ชายไทย ถ้าเป็นชายไทยแท้นี่ก็คือต้องผ่านเกณฑ์ทหารมาเนาะ
เต็งทางนั้นบ่ทางนั้นกำลังออกดอก
นี่ไงพี่น้อง มีสามสูตรพี่น้อง พี่น้องคิดว่ามื้ออื่นนุ่งตัวใดดี สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง สบายดีแลงวันที่สิบเด้อพี่น้อง กาในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ทิพย์ได้สั่งเฮ็ดเฟืองมาเนาะก็คือซองมื้อก่อน มื้อนั้นที่ได้ไปขายคลิปเฮ็ดเฟือง แล้วที่นี่เฮ็ดเฟืองบ่ออกเนาะ และบุญมาก็ขอแก้ตัวใหม่ขอให้สร้างมาใหม่แล้วเพิ่นสิปลูกใหม่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ถูกวิธีปานใดตอนนั้นเนาะ
ได้รางวัลไปแล้ว
ได้รางวัลไปแล้ว <laughs> แล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากปลูกใหม่ทิพย์ก็เลยได้สั่งเสื้อเฮ็ดมาใหม่พี่น้อง นี่บัดนี้
อยากปลูกอีกบ่ปะ
อยากปลูกอีก อันนี้แม่นติดรถของเรายังบ่ทันได้ไปจอดเนาะพี่น้องก็คือแบบได้เข้าในเมืองพู้นแหละจึงสิได้ไปจอดเนาะ
ไปจอดอยู่แก่งกอกก็บ่ได้บ่มื้ออื่นคันได้เข้าไป
เออแม่นเนาะลองเนาะมื้ออื่นไปแก่งกอก
เพราะว่าเราสิพาไปอั่นไปถามหาอันนั้นลองเบิ่งเทื่อเขาเจ้าเฮ็ดได้เดะ
แม่นสิลองเอาไปแก่งกอกเบิ่งแล้วก็มะพร้าวเนาะมื้อนี้ไปเฮ็ดกิจกรรมมาเนาะพี่น้อง นี่มะพร้าวจากบ้านโนนม่วง
มะพร้าวเอามาสุดก่อนหั่นมะพร้าวอิหยังมะพร้าวเตี้ยบ่
ไปยัง
เพราะนิ้วไปกะเกิดเลย
เกิดบ่
แม่น
นี่เนาะอ่าขอบใจชาวบ้านโนนม่วงที่ให้มะพร้าวมาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็แม่นเห็ดเฟืองพี่น้อง สั่งมาแบบเก่าก็คือสิบธงได้แถมสองธง
สิบคือเก่าบ่
เป็นสิบสอง สิบสองธงได้อยู่สิบสองกระตาคือเก่า มีสารอาหารค่ะเด้ อาหารเสริมเนาะ
อืมอาหารเสริม
นี่เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดเฟืองของเราแต่ว่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟืองว่ามันสิเกิดบ่มื้อนี้ และก็
ตัวที่เราเฮ็ดมื้อก่อนเนาะ
ช่วงนี้เนาะพี่น้องที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ใน TikTok เนาะแม่น้องคิดนิวคิดว่าแม่นหยัง
เกณฑ์ทหาร
แท่นๆๆเกณฑ์ทหารนั่นเองเนาะพี่น้องซึ่งที่แบบว่าเห็นมาได้หลายมื้อเติบแล้วเนาะเห็นแบบ
แม่น
คิดว่าเป็นภาพเก่าแต่กี้หั้นนะที่เบิ่งไป แต่ว่าพอเบิ่งไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆสำหรับเกณฑ์ทหารเนาะซึ่ง
มีหมดทุกรูปแบบเนาะ
ตอน มีมาทุกรูปแบบทั้งยาคูทั้งแม่ออก
สาวสอง
ทั้งสาวซอง
ไม่ออกว่า
แม่ออกบ่แม่น
สาวสอง
ทั้ง ทั้งสาวซองแล้วก็คนแบบตัวน้อยบ่หลายแบบเนาะที่ว่าเห็นแบบว่าตอนทำอิฐบ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเวลาเราไปจก
แม่น
ไปจกแล้วถอยออกมาต้องมีคนคนจับไว้เนาะแบบว่า
เป็นลม
หั้นแหละตอนตอนทำอิฐบ่เข้าใจเนาะแบบว่า คือแบบว่าต้องมายืนจับอิหยังแบบย้านแล่นบ่อิหยังประมาณนี้เนาะที่แท้ก็คือสิแม่นว่าย้านเป็นลมหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าเห็น
ย้านหัวนอกเนาะถ้าว่าล้มไปบ่มีคนรับหัวนอก
แม่น เห็นหลายคนแบบว่า พอได้จับได้ใบแดงแล้วก็ขาอ่อนแรงอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเห็นพระเพิ่นแบบว่าบ่ถือใบแดงเพิ่นก็แล่นอ้อม ที่
ลืมเลยว่าเพิ่นเป็นพระ
เพิ่นลืมว่าเพิ่นเป็นว่า
<laughs> จีวรปลิว
เห็นเห็นหลายคนมาคอมเมนต์ว่าพระลืมสำรวม <laughs> เพิ่นดีใจแรงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นแบบสิมาล้อเล่นอิหยังกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็เซนซิทิฟต่อความรู้สึกหั้นนะแบบ
เฮาเบิ่งไปเฮาก็ยังแบบ
ทิพย์ก็ดีใจนำคนที่แบบเพิ่นบ่ถืกใบแดงหั้นนะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบถืกใบแดงก็รู้สึกแบบใจหายคือกันเนาะเพราะว่าต้องไปเกณฑ์ทหารสองปีแม่นบ่สองปีบางคนก็มีลูกมีเมียบางคนก็
อันคิดนำเนาะ สองปี คนก็กำลังสิเข้าราชการว่าสิรอท่า
เข้ารับราชการหยังเนาะบางคนก็แบบมีแฟนแล้วแต่ว่าต้องไปเกณฑ์ทหารเนาะสองปีเพื่อสิออกมาเนาะพี่น้องแต่อย่างใดก็เป็นกำลังใจให้พี่พี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าถูกเกณฑ์เป็นทหารแต่ว่าอยากขอถามว่า พี เอฟ ซี thip channel ก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารบ่พี่น้อง <laughs> เนาะก็ถ้าแบบว่าผู้ใดที่ว่าได้ถูกเกณฑ์ไปก็เอิ้นว่าจั่งใดแดงทางช่องทิพย์ทีมงาน thip channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าถูกเกณฑ์ไปพี่ๆคนใดที่ได้เกณฑ์ไปเป็นทหารก็ขอให้สู้ๆเนาะให้เป็นกำลังใจคิดซะว่าชายไทยถ้าเป็นชายไทยแท้นี่ก็คือต้องผ่านเกณฑ์ทหารมาเนาะ
ต้องได้รับใส่ศาสตร์ก่อน
ต้องรับใช้ชาติก่อนเนาะ <laughs> จึง <laughs> จึงมารับใช้เมีย
ก่อนจะมารับใส่เมีย
<laughs> นั่นเองเนาะพี่น้องอ่าเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะตอนนี้เราสิไปเบิ่งเห็ดเฟืองก่อนเนาะพี่น้องแล้วเราก็จั่งสิออกมาแล้วก็ทิพย์ก็สิได้มาอ่านรายชื่อเนาะที่ว่าพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญมาก็คืองานผ้าป่าอยู่บ้านทิพย์ก็คือวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้เนาะพี่น้อง
มื้ออื่นนี่แหละเนาะ
ก็คือมื้ออื่นนี่แหละผ้าป่ามาแต่ไทยเนาะตอนนี้พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟืองก่อนอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงไปวันนี้มาเบิ่งเห็ดเฟืองก่อนเบิ่งว่ามื้อนั้นฮอดมื้อนี้เห็ดเฟืองสิออกหรือยัง
ที่เฮาเฮ็ดแน่นอิหยังก็
มื้อก่อนเนาะ
ในพืช
แล้วก็ ตอนนี้เฮาหั้นยังบ่ได้ดินบล็อกเทื่อพี่น้องรู้สึกว่าดินบล็อกนี่เป็นอิหยังที่แบบคือแบบยากอีหลีเนาะเฮานี่น่ายากดินบล็อกบ่ได้ยากดอกแบบว่ามื้อที่ไปซื้อหั้นบล็อกมันบ่มีบล็อกมันขาดพี่น้องไปสองสามบ่อนบล็อกขาดเบิดซุบ่อนบรรดาหลานๆ
น้องนิวก็เมื่อไกลนำพอห่วงบ่ให้เขา
บ่ให้เขา
ห่วงขอไก่
เอาตอนนี้น้องเคยพอดีเพิ่นเกลือไก่พอดีเนาะอาหารที่เพิ่นให้กินนี่ก็คือมีแหนแดงมียอดกล้วยแล้วก็มีห้ำ
ห้ำ
สามอย่างผสมกันเนาะฮะ
หญ้าหญ้าหวานบ่ได้ใส่มื้อนี้
ปกติเพิ่นจะใส่หญ้าเนเปียนำหญ้าหวาน
หญ้าหวานหญ้าหวานหญ้าในเปียบกำลังได้อันนั้นเนาะ
เป็นตาแซ่บนำไก่เนาะ
<laughs>
<laughs> ไปวันนี้เรามาเบิ่งเห็ดเฟือง คุณมา
ยายเอาเด้อคำบอกเป็น
ฮะ
เป็น
พอเก็บแล้วบ่
สงสัยรบกวนมันหลายโพดบ่จัก
มื้อนี้เปิดให้อากาศแล้วบ่ซั่นน่ะ
รบกวนยังบ่ได้เปิดจักเทื่อ
<laughs> มื้อนี้เปิดให้อากาศแล้วบ่
เอาเพิ่นบ่ได้เอาอันนั้นใส่บ่นี่โอ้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 นี่เด้ย่อขึ้นดูกระตานี่
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
ย่อดู ย่อย่อย่อแล้วปิดน้ำมันมาทางพี่นี่ไงนี่พี่น้อง
โอ้ยดอกเดียวนี่
ฮะเฮ็ดจังได๋บุญมาว่าบ่ให้จับบ่นี่พี่น้องได้อยู่ได้เนี่ยนี่โตดเอาไปแหลบแสบ
เต็งทางนั้นบ่ทางนั้นกำลังออกดอก
นี่ไงพี่น้องได้อยู่ดอกเดียว
อืม
<laughs> อันนี้กระตาหนึ่งเนาะเบิ่งดูอืมหอมเนาะโอ
หอมบ่ค้ง
งูคิดว่างูแท้หรืองูย่างเบิ่งดู
บ่ออก
เพราะว่าตอนนี้หันสิปะเลยพี่น้อง
มันมันหนาวแล้วเด้เฟืองหนาว
บุญมาว่าเฮ็ดบ่ถูกสูตรแต่ว่า
เสื้อล่าฮะ
บ่บ่บ่อยู่นี่แหละสิย้ายไปอยู่บ่อนใหม่
อ้ายุงลายอีก
เฮ็ดห้องเรือนมันคักๆโลดนะผม
ห้องเฮือนนะได้
มีหยังผม
มื้อนี้ว่าสิได้หญ้ามาก็บ่ได้ซ้ำ
อ้าวมองอันโตเห็นในนี้น้อยๆมื้อนั้นเด้จะเบิ่งดูในตีน
เห็น มันมันบ่ออกแล้ว
อยู่นี่มันอ้าวสังกะสีพวกนี่
อืม
มันเอาบ่
ฮ้อนนี่
ก็เลยยามแลงหั้นแดดส่องได้ทางนี้แดดอันส่อง
แม่นบ่ บางทีมันอาจจะเอาเกินไปก็ได้เนาะมาได้ดอกเดียวเขารอพี่น้องนี่แก่โต <laughs> แก่โตใหม่บุญมาวะมาเบิ่งเนาะออกเซยอีกเนาะ
นี่เอามาแม่น้องนิวสิไปป่นใส่อันกิโล
อะ
นิกนิกนิก
ไปะ
คนอื่นกินกินแกงกิโลใส่อันเห็ดบดมื้อนี้สิกินแกง
อืม เฮ็ดบดใส่จิหล่อบ่
กินป่นกิโลใส่อันจิโล <laughs> ไก่พันธุ์ทายาทไก่พันธุ์ใหญ่แม่น้องนิวแนมแต่ไก่เห็นคิดว่าไก่ใหญ่เตะเนาะที่แท้บ่แม่นคนเพิ่นโป่งสีแดงๆ
เมื่อกี้ได้พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟืองแล้วเนาะพี่น้องเห็นดอกเดียวเขารอเนาะให้แม่นุ่งนิวไว้ป่นกินแล้วก็เห็ดที่ปลูกมาใหม่นี่ก็สิได้เตรียมแล้วก็ได้ปลูกใหม่บุญมาว่าขอแก้ตัวใหม่พี่น้องเฮาก็ท่าลุ้นในตอนต่อไปเนาะว่าสิประสบความสำเร็จหรือว่าสิเป็นแบบตัวนี้ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเฮาไว้ที่หลังคาและหลังคามันร้อนเพราะมันเป็นสังกะสีเนาะ
ทางข้างแดดส่องเขา
ลองเบิ่งว่าถ้าแบบเฮาเปลี่ยนสถานที่แล้วมันสิโอเคขึ้นบ่ก็ท่าลุ้นในตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็สิมาอัปเดตยอดผ้าป่าที่ว่าพ่อแม่พี่น้องได้โมบุญนำมาและทิพย์ก็บ่ได้อัปเดตโดนเติบแล้วพี่น้องซึ่งมื้ออื่นก็คือเป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเนาะพี่น้องก็สิเป็นมื้องานแล้วเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมแล้วก็สิได้เตรียมงานมื้ออื่นเนาะพี่น้องมีไอเล็กไดโมนำ ห้าสิบพันกีบไอเล็กก็คือจาก ยู เอส เอ เนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพเฮ็ดโรงทานนำพร้อมพี่น้องแล้วก็ได้เป็นเจ้าภาพยอดโซฟานำอีกหนึ่งยอดเนาะ และก็คนต่อมาก็คือพี่ศักดิ์สิทธิ์นำโชคห้าร้อยบาท แล้วก็พี่ปะคอง โคประสงค์ห้าร้อยบาท แล้วก็บริษัทซานบุญไส้สองร้อยบาทเนาะ ซึ่งบริษัทซานบุญไส้นี่ก็คือเป็นแฟนคลับที่เพิ่นก็ทำบุญต่อเนื่องมากับช่องทิพย์เรื่อยๆมา และก็บริษัทซานบุญไส้นี่ก็คือเพิ่นจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับไอเล็กในการเฮ็ดโรงทานมื้ออื่นคือกันพี่น้อง ต่อมาก็คือพ่อสวัสดิ์ หนึ่งแสนกีบเนาะหรือว่าสองร้อยบาท ซึ่งพ่อสวัสดิ์นี่ก็คือเป็นคนที่แบบคอยให้ความช่วยเหลือทิพย์มาเรื่อยๆคือกันเนาะ แล้วก็ไอ้น้อยหนึ่งแสนกีบเนาะไอ้น้อยก็เป็นคนที่คอย support ทิพย์ตลอดมาคือกัน แล้วก็มีพี่สิริโชคสูตรไส้เนาะห้าร้อยบาท แล้วก็มีพี่สุดใจสูตรไส้หนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีแม่อำพรห้าร้อยบาท มีหลวงตาเล็กสี่ร้อยบาท ครอบครัวพี่ธนพลเนาะ ซึ่งมีรายชื่อดังลุ่มนี้ รายชื่อแบบว่าแม่น้องนิวก็ยังอ่านบ่ออกก็เลยเพิ่นบ่ได้เขียนให้เนาะ ขออ่านตามที่เพิ่นเขียนเลยมาเลยเนาะ มีคุณธนพลธนวงศ์วณิช คุณอมรธนวงศ์วณิช คุณวรกรธนวงศ์วณิช คุณณภสนุกธนวงศ์วณิช คุณชวดลธนวงศ์วณิช แล้วก็เด็กหญิงสุภดาธนวงศ์วณิช แล้วก็เด็กหญิงสุนาดาธนวงศ์วณิช แล้วก็คุณกมลพันธ์ภักดี คุณพรชัยจันทศาสตร์กุล เด็กชายพิพัฒน์จันทศาสตร์กุล คุณสนัดดาพ่อเพียง รวมเป็น หนึ่งพัน บาท ทั้งหมดถ้าเพิ่นฝากมา สามพัน และเพิ่นแบ่งไปทำบุญอยู่วัดโพนงามมา สองพัน เนาะ เพิ่นโมซองนำก็คือ หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีหมู่ทิพย์เนาะอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ ติละกรดวงสว่างเพิ่นก็โมนำ ห้าสิบพัน กีบ แล้วก็มีพระอาจารย์ดวงจากวัดดอนเมืองจากฝั่งไทยโมนำ สองพัน บาท ต่อมาก็คือมีแม่พุทธวัน แล้วก็พ่อดารวรขวัญเพชรจาก ยู เอส เอ เนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพที่ว่านำพาสร้างวัดก็คืออยู่บ้านโคกหัวสางหรือว่าบ้านโคกคาเนาะพี่น้อง เพิ่นโมนำก็คือสองร้อยดอลลาร์ ซึ่งได้เป็นเงินกีบก็คือ สามล้านสี่แสนสามสิบสามพันกีบ แล้วก็มีป้าสุวรรณาเนาะก็คือพี่น้องป้าผู้ทอนที่ว่าสร้างโรงเรียนดอนม่วงหั้นเด้พี่น้อง เพิ่นก็โมนำ สามแสนกีบเนาะ มื้อนี้ไปเฮ็ดกิจกรรมนำกัน แต่ว่าคลิปนั้นน่ะสิลงนำหลังคลิปนี้เนาะพี่น้อง รวมทั้งหมดเป็นเงินกีบได้อยู่ สี่ล้านกับสามสิบสามพัน และก็ห้าพันเจ็ดร้อยบาทเนาะพี่น้อง ซึ่งถ้ารวมเป็นเงินกีบทั้งหมดเลย ถ้ารวมใส่กันเนาะพี่น้อง จะได้อยู่ หกล้านแปดแสนแป ดสิบสามพันกีบ แล้วก็จะมีทิปที่ว่าเป็นประธานผ้าป่านำก็คือ ห้าแสนกีบ จะรวมเป็นอยู่ เจ็ดล้านสามแสนแปดสิบสามพันกีบ อันนี้ก็คือยอดผ้าป่าและก็ประธานผ้าป่าสายทิพย์เนาะ กะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมู่สุผู้สุคนหลายๆที่ได้ร่วมทำบุญนำกัน แล้วก็สำหรับโรงทานเนาะพี่น้องเฮาก็สิมีโรงทานนำ ซึ่งถ้าพี่น้องท่านใดที่ประสงค์อยากร่วมเฮ็ดโรงทานนำก็ยังทันอยู่เด้อพี่น้องมื้ออื่นเนาะ ต่อมาสำหรับโรงทานนี่ก็คือมีไอเล็กเนาะจาก ยู เอส เอ ที่ทิพย์ได้เว้ามาเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาแต่โดนๆเนาะ ซึ่งทิพย์ก็ได้เว้าถึงตลอดเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็ใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้อง ซึ่งไอเล็กนี่ก็คือเพิ่นได้โม้นำวัดตะแล้วโพนงาม แล้วก็งานศพน้าแหน่ตั้งแต่ตอนพู้นน่ะเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นว่าเฮ็ดโรงทานผ้าป่านำเนาะ ก็คือห้าสิบดอลลาร์ตั้งแต่ที่เคยแจ้งในตอนนั้นเนาะ ก็จะได้อยู่ แปดแสนห้าสิบเจ็ดพันกีบพี่น้อง แล้วก็ แล้วก็ได้แบ่งใส่ซองผ้าป่าให้เพิ่นนำก็คือ ห้าสิบพันกีบ จะเหลืออยู่ แปดแสนเจ็ดพันกีบ แล้วก็มีบริษัทซันบุญไส้ที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาเนาะ ก็อ่ามาสรุปของบริษัทซันบุญไส้ก่อนเนาะ ก็คือมียอดเงินเนาะ ก็คือจะสรุปออกมาแบบนี้พี่น้อง เงินตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือนสอง สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบสามโมงสามสิบสี่ นาทีจนฮอดวันที่ แปด เดือนสี่ สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ด นาทีรวมเงินทั้งหมดได้อยู่ สามพันหกร้อย บาท ซึ่งหักค่าโอนมาลาวก็คือ เจ็ดสิบสอง บาท จะเหลืออยู่ สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาท ได้ปอนบาทที่วัดโพนงามก็คือมื้อที่วางศิลาฤกษ์เนาะพี่น้อง หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ได้ปอนธงอยู่วัดป่าก็คือมื้อบุญบั้งไฟบ้านหนองบัวเด้พี่น้อง หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ได้ใส่ซองผ้าป่าที่วัดมื้ออื่นนี่ก็คือ สองร้อย บาท ก็จะเหลือเงินอยู่ สามพันแปด บาท ซึ่งคูณให้เรท ห้าศูนย์ศูนย์ จะได้จะได้อยู่ หนึ่งล้านห้าแสนสิบสี่พันกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็มาบวกกับเงินไอเล็กก็คือ แปดแสนเจ็ดพัน จะได้อยู่ สองล้านสามแสนยี่สิบเอ็ดพันกีบ ซึ่งงบตัวนี้ก็คือจะได้นำมาเฮ็ดโรงทานในมื้ออื่นนั่นเองพี่น้อง ซึ่งจะมีอยู่สองเทื่อเนาะก็คือตอนมื้อแห่ผ้าป่ามามื้ออื่นฮอดประมาณหนึ่งโมงหรือว่าบ่ายโมงก็คือจะเฮ็ดน้ำปานะเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อน แต่ว่า ยาคูเพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดโรงทานในมื้อต่อไปนำเนาะ ซึ่งทิพย์ก็สิได้แบ่งเงินจำนวนนี้เฮ็ดน้ำแหน่แล้วก็ได้ซื้อข้าวจี่มาเฮ็ดโรงทานในมื้อถัดไปนำ
ข้าวจี่นี่เป็นตอนเช้าในมื้อใส่บาตรเนาะ
ข้าวจี่ แม่นข้าวจี่นี่คือเฮ็ดโรงทานในมื้อใส่บาตรนั่นเองพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องท่านใดที่อยากร่วมโมทนาเฮ็ดโรงทานนำก็ยินดีหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> อ่านี่สำหรับเฮ็ดโรงทานก็สิขอรีวิวคืนอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับเจ้าภาพยอดโซฟาซึ่งยอดโซฟานี่ก็คือเพิ่นจะได้ ยกขึ้นหลังคาหลังจากสงกรานต์เนาะหรือว่าหลังจากที่ว่าได้งบประมาณจากการเฮ็ดบุญผ้าป่าในครั้งนี้ก็คือเพิ่นจะนำไปเพื่อเอายอดโซฟาขึ้นหลังจากขึ้นเรียบร้อยเบิดแล้วก็เพิ่นก็จึงสิได้เลือกมื้อเลือกวันเนาะว่าสิได้เฮ็ดพิธียกยอดมื้อใดเนาะพี่น้องก็คือสิประมาณช่วงเดือนหกเนาะตามที่ครูบาเพิ่นได้เว้าในให้ฟังในมื้อก่อนซึ่งยอดโซฟานี่ก็คือมีทั้งหมดอยู่ห้ายอดเนาะที่ว่าแฟนคลับช่อง Thip Channel ได้เป็นเจ้าภาพร่วมก็คือมีพี่นิ่งนองและก็มีพี่วรกรเนาะจากฝั่งไทยก็คือจำนวนหนึ่งยอด หนึ่งหมื่น บาทต่อมายอดที่สองก็คือมีเอื้อยแจ็คกี้เอื้อยน้อยอ้ายวงแล้วก็อ้ายจันเนาะก็คือได้เป็นเจ้าภาพยอดโซฟายอดที่สองก็คือจำนวน หนึ่งหมื่น บาทยอดที่สามก็มีอ้ายต้อยธรรมวงศ์เนาะเป็นเจ้าภาพ หนึ่งหมื่น บาทเนาะยอดที่สามยอดที่สี่ก็คือมีอ้ายเล็กจาก ยู เอส เอ เนาะเป็นเจ้าภาพ หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าหนึ่งยอดยอดที่ห้าก็คือมีแม่สวนจาก ยู เอส เอ จากรัฐแคลิฟอร์เนียคือกันเนาะจำนวนหนึ่งยอดหรือว่า หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ก็คือสำหรับเจ้าภาพยอดโซฟาทั้งหมดก็เป็นจำนวนห้ายอดแล้วก็เป็นจำนวน ห้าหมื่น บาทนั่นเองเนาะพี่น้องอ่ะอันนี้ก็คือแจ้งข่าวบุญพ่อแม่พี่น้องมื้อสุขุสุคนเนาะอันนี้ก็คือสำหรับยอดโซฟาโฮงทานแล้วก็ยอดผ้าป่านั่นเองแล้วก็ยังบ่หมดเนาะพี่น้องซึ่งในคลิปนี้ก็สิเอาสูตรมาให้พี่น้องเบิ่งนำก็คือมี
ชุดที่ใส่ไปมื้ออื่นนี่บ่
แม่นมี เอฟ ซี เนาะสนับสนุนเป็นสูตรที่จะใส่ในมื้ออื่นพร้อมพี่น้องเดี๋ยวสิสินุ่งให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้องอันนี้ก็คือเป็นสูตรที่แฟนคลับสนับสนุนมาเนาะสูตรที่หนึ่งพี่น้อง เป็นจังไดเนาะอ่าสูตรที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้มาเบิ่งสูตรที่สองกันเนาะแล้วก็ตัวนี้แม่นสูตรที่สองพี่น้องแทนแทนแทนเป็นไง
งามบ่
<laughs> มันต้องใส่ส่วนยองเนาะอันนี้แม่นสูตรที่สองพี่น้องอ่ะยังบ่หมดแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่สามพี่น้อง <laughs> นี่เนาะอันนี้สีน้ำเงินสูตรนี้แม่นตามใจเจ้าภาพเนาะเพิ่นมักสีน้ำเงิน <laughs> แต่ว่าสองสูตรนั้นแม่นทิพย์เลือกสูตรนี้ค่ะเพิ่นว่าสูตรสีน้ำเงินสีหนึ่ง
ก็งามได้สีนี้มันขึ้นเลย
ขึ้นบ่
แม่น
ตอนนั้นเด้พี่น้องตอนทิพย์เคยนุ่งสูตรสีน้ำตาลนะเนาะก็เป็นสูตร เอฟ ซี เลือกอีกสูตรหนึ่งหั้นที่เป็นคนเลือกเองแต่บ่ค่อยได้นุ่งส่วนหลายนุ่งแต่สูตร เอฟ ซี ซื้อให้ตอนซื้อหั้นซื้อบ่ค่อยเป็นแต่ว่า
สีสีนี้ขึ้น สีนี้ขึ้นกว่าสีสองอัน
เวลาแบบใส่หั้นตัวใดมันขึ้นกว่าแล้วใส่ตัวนั้นมักใส่ <laughs> สูตร เอฟ ซี เลือกให้ตอนนั้นเพิ่นเพิ่นก็สนับสนุนเนาะ
สีนี้แจ้งกว่าเดะงามนะแม่น
แม่นบ่ อันนี้ก็เพิ่นก็ เห็นว่าใส่แต่ชุดเก่าเพิ่นถามว่ามักหลายบ่ชุดเก่าเห็นแต่ใส่ชุดเก่ามันมีแต่ส่ำนั้นเนาะใส่แต่ส่ำนั้นเพิ่นเลยว่าให้ไปเลือกชุดใหม่ในเวลาสำคัญในวันที่แบบพิเศษพิเศษก็อยากแบบว่าอยากเห็นแบบแต่งตัวแบบว่าจักหน่อยหั้นนะนี่เพิ่นก็สนับสนุนมาเนาะ ส่วนส่วนเสื้อหั้นมื้ออื่นสิมาฮอดเนาะพี่น้องมื้อนี้
เสื้อสั่งต่างหาก
มื้อนี้เสื้อยังมาบ่ฮอดเพราะว่าคนส่งมีปัญหาหน่อยหนึ่งเนาะนี่พี่น้องแล้วก็ในสามชุดนี้พี่น้องคิดว่านุ่งตัวใดดีมื้ออื่นเอ๊ะบ่แม่นต้องจับในนี้ติตีนมันจึงซ้ำกันมีสามชุดพี่น้องพี่น้องคิดว่ามื้ออื่นนุ่งตัวใดดีตัวนี้ตัวนี้ถ้าตัวนี้เนาะหนึ่งตัวกลางสองตัวนี้สามเนาะพี่น้องหนึ่งสองสามใส่ตัวใดดีพี่น้อง
เอามาแลกกันเบิ่ง
อ่ะประมาณนี้เนาะในคลิปนี้ก็ถือว่าได้มาสรุปงบอัปเดตงบให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังแล้วเนาะหลังจากที่บ่ได้อัปเดตก็โดนนานแล้วพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นก็จะเป็นมื้องานแล้วเนาะแล้วก็มีงบโรงทานพร้อมแล้วก็สรุปคืนสำหรับยอดโซฟาเนาะแล้วก็ได้มาให้พี่น้องเลือกชุดสวยเนาะมื้ออื่นควรจะนุ่งชุดได้ดีเนาะต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้าง Thip Channel ตลอดมาในระยะสามปีนี่ก็รู้สึกว่าผ่านผ่าอุปสรรคหลากหลายด้วยกันมาหลายเติบเนาะที่ว่าพ่อแม่พี่น้องคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆตลอดมาแล้วก็ในครั้งนี้ก็เป็นงานบุญบ้านเนาะก็รู้สึกดีใจหลายที่พ่อแม่พี่น้องก็ได้ร่วมทำบุญมาหลายเนาะทั้งยอดโซฟาแล้วก็มีโรงทานพร้อมแล้วก็มียอดผ้าป่านำแล้วก็ยังมีชุดงามๆให้พร้อมพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนมื้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสาธุมื้ออื่นแล้วเด้พี่น้องสิแม่นบุญบ้านเนาะ กะมื้ออื่นก็สิถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี